ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง กับการคำนวณตัวเลข ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้เราจะมาฟันธงเลข หลักร้อยกัน หลักร้อยนะครับ สูตร3ตัวเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ จะได้ทั้งหมด แบบนี้ 3 4 แล้วก็ 5แต่ทีนี้ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟันธงแค่ตัวเดียว เราจะฟันธงแค่ตัวเดียวออกมานะครับในตำแหน่งหลักร้อย เวลาฟันธงออกมาแล้วจะได้เลข4ตัวเดียว ได้เลข4ตัวเดียวในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการฟันธงหลักร้อยตัวเดียวนี้ทำกันยังไง นะครับเพราะว่าสูตรที่เราทำขึ้นออกมาชุด3ตัวนะครับหลักร้อยจะมี3 4 5นั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับนี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง นะครับ มาดูกันนะครับหลักร้อยตัวเดียวนะครับวิธีการทำสูตร นะครับรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า1 2ท้าย1 2เราจะคำนวณกันนะครับ ไปดูสูตรที่1ก่อน ผมจะวงไปที่ หลัก10ครั้งที่2ของเลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่1ของเลขท้ายบวกกัน นะครับบวกกันนะครับ นี่คือสูตรที่1สูตรที่2นะครับ ผมจะใช้เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ ให้วงไปที่หลักแสน ไปที่หลักพัน แล้วก็หลักสิบครั้งที่1ของเลขท้ายตรงนี้ มาดูการตั้งตัวเลข สูตรที่1ที่เป็นปากกาสีแดงนะครับเราจะมีเลขคงที่ก็คือเลข7นะครับ ส่วนสูตรที่2เป็นปากกาสีน้ำเงินจะมีเลขคงที่ ก็คือเลข2นั่นเอง นะครับ2บวก4ได้6นี่คือสูตรที่1ไปบวกเลขคงที่1บวก9ได้10คือ0 0บวก9ได้9นี่คือเลขคงที่ ไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรที่2ใช้เลข2สูตรที่1ใช้เลข7เวลาบวกกันนะครับสูตรที่1บวกกันได้3 4และก็5ทีนี้3 4 5เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเราเอาสูตรที่2ไปชนกัน2บวก9 11คือ1 4 7สูตรที่2ให้เพิ่มครั้งละ3แต้ม นะครับสูตรที่ 1 เพิ่มอย่างละ 1 แต้ม วิธีการเลือกตัวเลข ให้ดูตัวที่ซ้ำกัน จะมีแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อยนั่นเอง นี่คือวิธีการตัดตัวเลขจากหลักร้อย3ตัวมาเป็นแค่ตัวเดียวเราใช้สูตรที่ 2 ไปกระทบกันนั่นเอง วันที่ 16 นะครับวันที่ 16 กันยายน ฝากไว้ให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ ทีนี้เรามาดูการจับคู่ 3 ตัวทั้งหมด ว่าจับคู่กันยังไง แล้วจะมาดูด้วยวันที่ 16 กันยาจับคู่ได้ตัวไหนบ้าง หลักร้อยเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการจับคู่กันเลข 3 ตัวนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูวันที่ 16 กันยายนนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน ว่าเลข 3 ตัวเราคิดกันยังไงนะครับให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้และทำเป็นไปพร้อมๆกันนะครับผมจะย้อนสัก 2 งวด จะเริ่มจากวันที่ 1 สิงหาคม รางวัลที่ 1 407041 2 ตัวล่าง 46 เราจดออกมาก่อนเลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 ท้าย 1 2 จดเรียงให้ถูกต้องนะครับเราไปดูที่หลักร้อยก่อน เริ่มต้นการคำนวณหลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับตั้งเลข 7 ไว้นะครับเลข 7 ตั้งประจำนะครับตั้งประจำทุกงวดเลยนะครับเป็นเลข 7 แบบนี้นะครับส่วนฝั่งหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับจะมีเลขประจำหลักก็คือเลข 2 5 เลข 2 และก็เลข 5 แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณ ไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่เลขหน้าครั้งที่ 2 หลัก 10 ตรงนี้ มาบวกกับเลขท้ายครั้งที่ 1 หลักหน่วยตรงนี้ 2 จุดนี้บวกกัน ไปดูที่หลัก 10 บ้าง หลัก 10 ให้วงไปที่หลัก 10 ของรางวัลที่ 1 หลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่ 1 หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 และหลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้า นี่คือจุดตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณตัวเลข หลักร้อยตัวนี้2บวก7ได้ 9นำมาวางนะครับหลัก 10 4บวก0บวก0ได้เท่ากับ 4นำมาวางตรงนี้ให้ตรงกับเลข 2 0บวก4บวก7 11 คือ 1 มาวางตรงนี้ เราจะไปบวกหลักร้อยก่อน หลักร้อยนะครับ7บวก9ได้16ให้เราตั้งเลข6เพิ่มเป็น7และเพิ่มเป็น8แบบนี้ หลักร้อยจะมีทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับ6 7และก็8ตั้งรอไว้เลย ไปดูที่หลัก10 4บวก2ได้6 7 8 9 0หลัก10จะมีทั้งหมด5ตัว หลักหน่วยก็เช่นกัน จะมี5ตัวนะครับ แบบนี้ ทีนี้วิธีการฟันธงตัวเลข หลักร้อยนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าเป็น6 7 8ทีนี้ หลัก10หลักหน่วยเราจะฟันธงเลขแค่ชุดเดียวเท่านั้น ตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้เท่ากับเลข6มาวาง ฝั่งหลักหน่วยบวกกันได้2มาวาง แล้วเราก็บวกกัน6บวก5ได้1 11คือ1พอได้1แล้ว ให้นับไป5แต้มจะได้6หลักหน่วยก็ทำเหมือนกัน2บวก5ได้7นับไป5แต้มจะได้เท่ากับเลข2นั่นเอง ทีนี้เราจะเลือกตัวเลขหลักละ1ตัวเท่านั้นมาวางข้างหลังหลักร้อยตรงนี้ ตัวไหนที่ซ้ำกันเราดึงออกมานะครับแบบนี้ เลข6ฟันธงไปที่หลัก10เลข7ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เวลาเราจะไปเลือกลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล เราเลือก6 7และ7 6 2ชุดนี้2ชุดนี้กลับไปกลับมานะครับก็คือเลขชุดเดียวนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะเลือก3ตัวนะครับเราก็แค่เอาเลข6 7ไปวางข้างหลังตรงนี้ ก็จะเป็นเลข3ตัว3ชุดแบบนี้ นะครับ เราคำนวณจาก1สิงหาคมไปออกวันที่16 8 6 7เห็นไหมครับ หลัก10หลักหน่วยเราฟันธงถูกต้องตัวที่ถูกคือ6 7ตรงๆหลักร้อยก็มาเลข8ก็ถือว่าถูกนำ6 7มาวางข้างหลังก็ถูก3ตัวเช่นกัน แบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากเขาตักออกมาให้ถูกต้อง หลักร้อยตั้งเลข7นะครับ ตั้งเลข7ทุกครั้ง เป็นเลขที่ต้องตั้งประจำนะครับเลข 7 ส่วนหลัก 10 หลักหน่วยนะครับตั้งเลข 2 5 2 และก็ 5 2 และก็ 5 แบบนี้ ตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการบวกอย่าลืมนะครับหลักร้อยตั้งเลข 7 ทุกครั้ง วงไปที่หลัก 10 ครั้งที่ 2 ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง หลัก 10 ก็วงไปที่หลัก 10 หลัก 10 ครั้งที่ 1 หลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง มีปากกากระดาษนะครับวงตำแหน่งเอาไว้หลังจาก 16 กันยาออกไปแล้วทำเองได้ หลักหน่วยวงไปที่หลักร้อย หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้าและหลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้านั่นเอง7บวก1ได้8นะครับ6บวก3ได้9 9บวก7ได้16 8บวก3 11คือ1 1บวก1ได้2เราบวกหลักร้อยก่อนได้เท่ากับเลข5 5เป็น6 6เป็น7นะครับเพิ่มไปครั้งละ1แต้ม ฟันธงไปที่หลักร้อย3ตัวแบบนี้ หลัก10ได้8 9 0 1แล้วก็2หลักหน่วยได้4 5 6 7แล้วก็8ทีนี้เราจะเลือกตัวไหน หลัก10กับหลักหน่วยแค่ ตัวเดียวมาวางข้างหลังหลักร้อย ตำแหน่งหลัก10ตัวนี้บวกกันได้10คือ0หลักหน่วยบวกกันได้6ตัวเลขตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆ เดี๋ยวถ้าใครชอบ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยากได้สูตรไปคิดเองเดี๋ยวจะบอกให้ มีวิธีคิดไม่ยาก บวกกันได้5เพิ่มไป5แต้มจะได้0บวกกันได้1 11คือ1นั่นเองบวกไป5แต้มจะได้6แบบนี้ เราก็เลือกฟันธงเลือกตัวไหนที่ซ้ำกัน คือเลข0ซ้ำกัน ไปที่หลัก10คือเลข6ซ้ำกันไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เวลาเราจะไปเลือกลอตเตอรี่ เราเน้นไปที่เลข06และ60นั่นเอง นะครับชุดเดียวแต่กลับตัวกันไว้06กับ60ถ้าเราอยากจะไปเสี่ยงสลากทั้ง3ตัวเราก็นำ06ตัวนี้ มาวางข้างหลัง แบบนี้ วางข้างหลังทุกตัวก็จะเป็นเลข3ตัว3ชุด2ตัวตัวที่เน้นก็มีแค่2ชุด วันที่ 16 สิงหาคมออกวันที่ 1 กันยายนออก 606 นั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเราฟันธงถูกต้อง 2 ตัวก็จะถูก 06 ตรงๆ แบบนี้ และ 3 ตัวก็จะมี 606 ชุดหนึ่ง อันนี้คือหลักร้อยถูกต้องนั่นเอง นะครับ นี่คือวิธีการคำนวณ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1นะครับ ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้ ไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จัดส่งให้ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับ จะบอกทุกตำแหน่ง รวมถึงจุดสำคัญตรงนี้ด้วย นะครับ สนใจอยากได้สูตรไปคิดนะครับ สูตรนี้คิดง่ายทำง่าย ทำตามตัวอย่างที่เราเห็นตรงนี้ ช่องทางการติดต่อให้ติดต่อมาเบอร์นี้ นะครับ 0658829300 นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือ ใครอยากจะโทรก็โทรได้เช่นกัน โทรมาปรึกษากันได้ อยากได้สูตรแบบนี้ แนวทางแบบนี้ไปคิดเองเพื่อนำไป พิจารณาในการ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ติดต่อมาได้ ทีนี้ไปดูงวดหน้ากัน ไปดูวันที่ 16 กันยายนนะครับ เราคิดจากวันที่ 1 กันยาเลขที่ออกไปแล้ว หลักร้อยอย่าลืมนะครับ ตั้งเลข 7 เลข 7 ต้องตั้งทุกครั้ง หลัก 10 หลักหน่วยให้ตั้งเลข 2 5 2 5 แบบนี้ จุดเดิมนะครับ วงไปที่หลัก 10 ครั้งที่ 2 ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขท้าย ตำแหน่งหลักร้อยเราใช้จุดนี้ หลัก 10 วงไปที่หลัก 10 หลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้า และหลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยก็วงไปที่หลักร้อย หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้า และหลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้าเช่นกัน2บวก4ได้6นะครับ0บวก7บวก3ได้10คือ0 6บวก1บวก2ได้9บวกลงมานะครับ หลักร้อยที่เราจะฟันธงคือเลข3 4 5 งวดวันที่ 16 กันยายน ถ้าเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลักร้อยต้องเป็น 3 4 5 ถึงจะมีโอกาสถูก 3 ตัวได้ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 หลัก 10 ก็คือชุดนี้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 หลักหน่วยก็คือชุดนี้ แต่เราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ2 3 4 5แล้วก็6 1 2 3 4และก็5ตัวใดตัวหนึ่งที่เราเลือกออกมา เราต้องรู้ที่ไปที่มาของจุดนี้ จะมีตัวเดียวเท่านั้น ที่ซ้ำกันตัวเดียวเท่านั้นที่ซ้ำกันเอามาวางข้างหลังหลักร้อย จะได้เลข3ตัว3ชุด และตัวเดียวที่ว่าจับคู่กันจะได้2ชุดเท่านั้นกลับไปกลับมาก็คือเลขชุดเดียว ใครที่ได้สูตรไปแล้วจะรู้คำตอบว่าตัวนี้คิดยังไงตัวนี้คิดยังไง ไปลงทุนเลข2ตัวแค่ชุดเดียวกลับกันไว้3ตัวแค่3ชุด เรามารอลุ้นกัน นะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรเลยก็ติดต่อเบอร์นี้ 0658829300 นะครับ นี่คือเบอร์ ID Line และเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยจะโทรมาคุยก่อนก็ได้ ว่าต้องการสูตรไปคิดเอง ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน ที่ติดต่อเข้ามานะครับ เรามาลุ้นกันว่าหลักร้อยวันที่16กันยายนตัวไหนจะออกหลัก10ตัวไหนจะมาหลักหน่วยตัวไหนจะมา จดไว้ดูก่อนได้ นี่คือข้อมูลสูตร3ตัวนั่นเอง ทีนี้มาดูสูตร2ตัวล่างกันบ้าง สูตร2ตัวล่างรัฐบาลก็คิดคล้ายๆกัน นะครับเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูสัก2งวดเช่นกัน จะทำให้ดูจากวันที่1สิงหา นะครับ มี2หลักนะครับสูตร2ตัวล่างรัฐบาล นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลฝั่งหลัก10นะครับจะมีเลขที่ต้องตั้งทุกครั้งเลขตั้งประจำนะครับ จำให้ดีนะครับหลักร้อยตั้งเลข7นะครับส่วนหลัก10 2ตัวล่างให้ตั้งเลข3ทุกครั้ง เป็นเลขที่ต้องตั้งทุกงวด ส่วนหลักหน่วยให้ตั้ง25ปกติ25ตำแหน่งที่เราต้องใช้ไปดูหลัก10ก่อนวงไปที่หลักหน่วย2ตัวล่าง หลัก10ครั้งที่1เลขหน้าและหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนะครับมี3จุดนะครับ หลักหน่วยก็3จุดเช่นกัน หลักหมื่น หลักหน่วยรางวัลที่1และหลักร้อยครั้งที่2นั่นเอง แบบนี้6บวก0บวก7ได้13มาตั้ง นะครับ0บวก1บวก5ได้6ก็มาตั้ง เราไปฟันธงที่ หลัก10ก่อนบวกกันได้6ดูดีๆนะครับ พอได้6แล้วให้เพิ่มไป3แต้มจะได้9และได้12ก็คือ2นั่นเอง ให้เพิ่มครั้งละ3แต้มนะครับ ครั้งละ3แต้มหลัก10ฟันธงไปที่6 9 2หลักหน่วยได้8 9 0 1และก็2มี5ตัวถ้าจับคู่ได้15คู่ แต่เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลังตัวนี้ ตรงนี้บวกกันได้3 3บวก5จะได้8 8บวกไป5แต้มจะได้เท่ากับเลข3นั่นเอง ตัวที่เราเลือก ก็คือตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข8เราก็นำเลข8ไปวางข้างหลังแค่นั้นเองเป็นหลักหน่วยนั่นเอง3ชุดเหมือนกันกับสูตร3ตัว1สิงหาออก16 2 8เห็นไหมครับไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง งวดถัดไปก็เช่นกัน เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากเขาตักมาให้ถูกต้อง หลัก10เลขคงที่ที่ต้องตั้งประจำคือ3นะครับ หลักหน่วยตั้งเลข2 5ตำแหน่งเดิมนะครับที่เราจะนำมาบวกนะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างหลัก10ครั้งที่1เลขหน้า หลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักหมื่น รางวัลที่1นะครับหลักหน่วยและหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า บวกเลขให้ถูกนะครับ11 8บวก3 11 11บวก2นะครับ ก็คือได้3นั่นเองมาตั้งบวกกับเลข อันนี้ตั้งทุกครั้งนะครับเลข3นะครับเป็นเลข คงที่ต้องตั้งประจำ นะครับ9บวก7 16 6บวก2ได้8ฟันธงหลัก10ก่อนนะครับได้6อย่าลืมนะครับตรงนี้ให้เพิ่ม3แต้มนะครับได้9ได้2นั่นเอง เพิ่ม3แต้มนะครับ แบบนี้ 0 1 2 3และก็4ทีนี้เลข5ตัวนี้เราจะเลือกตัวไหนดีตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับงวดนี้บวกกันได้9สูตรที่ส่งไปให้จะมีเฉลยบอกนะครับ ต้องไปนั่งคิดเองทำเอง นะครับเพราะว่าที่มาทำตัวนี้ เราก็ไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมด เฉพาะใครที่อยากจะเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบรู้ที่ไปที่มา สามารถคิดและทำเองได้ เราถึงจะส่งให้4บวก5ก็จะได้9ทีนี้เราก็เลือกได้เลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมา คือเลข4นั่นเอง เอาเลข4ไปวางข้างหลัง แบบนี้ ก็จะได้เลข3ชุด3คู่16สิงหาออกวันที่1กันยายนงวดที่ผ่านมาออก94เห็นไหมครับฟันธงเลข4หลักหน่วยถูกต้องหลัก10ฟันธง3ตัวก็มี9ตัว1แบบนี้ ถูกได้ นะครับ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับแอดไลน์มาได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเองนะครับ065นะครับ065 882 9300ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นคำนวณเป็น ทำได้แบบนี้ก็ติดต่อมาเดี๋ยวส่งไปให้ สูตร3ตัวกับ2ตัวส่งให้ทั้งหมดเลย นะครับนี่คือช่องทางการติดต่อนะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับโทรมาคุยกันก่อนได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน3ตัวทำให้แล้วนะครับทีนี้มาดู2ตัวบ้าง ตั้งเลข3นะครับคงจะจำได้นะครับเป็นเลขที่เราต้องตั้งประจำส่วนหลักหน่วยตั้ง2 5นะครับวงไปที่เดิมนะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างหลัก10ครั้งที่1เลขหน้าหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักหมื่น หลักหน่วยรางวัลที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า4บวก71คือ1 1บวก8ได้9 9บวก65 5บวก2ได้7นะครับ หลัก10วันที่16กันยายนจะได้เท่ากับเลข2 5 8นะครับเพิ่มครั้งละ3แต้ม ไปเลือกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าชอบ2ตัวล่างตรงนี้2 5 8มีลุ้นรางวัลได้หลัก10นั่นเอง หลักหน่วยเป็น9 0 1 2และก็3เราจะเลือกตัวไหนดี เราได้สูตรไปแล้วก็จะมีบอกว่าตรงนี้ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไป5แต้ม จะมีตัวหนึ่งเท่านั้น ที่ซ้ำกัน5ตัวนี้ เอามาวางข้างหลัง เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้น เราส่งให้ นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้แอดไลน์เข้ามานะครับเบอร์นี้ 0658829300 นั่นเอง ทักมาทางไลน์ก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้มาคุยกัน นะครับนี่คือสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับวันที่16กันยายนนี่คือตัวเลข ที่เราคิดได้ นะครับส่วนเลข3ตัวก็ จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือตัวเลขที่เราคิดได้ นะครับทีนี้สูตรที่ส่งให้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณตัวเลขล่วงหน้า นะครับจากสถิติที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับและไม่ได้มาแนะนำหรือชวนให้ใครไปเล่นนะครับ ถ้าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว เราสามารถนำไปพิจารณาได้ แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีโชคมีลาภ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับและสำคัญที่สุด สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ